อ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ วิธี ใส่กลอนฝาท้ายนะครับ ชุดกลอนฝาท้ายบนและล่างนะครับ ตอนแรกนะครับ เราก็ถอดตรงนี้ออกนะครับ ถ้าเป็นรถ วี ไอ พี เขาจะอุดไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็แกะแค่ตรงนี้ออกมานะครับ อ๋อจะมีเอ่อตรงนี้นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็แกะออกนะครับ ก็ค่อยๆแกะนะครับ บางบางคันมันเก่ามันอาจจะหักได้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราแกะออกมาแล้วนะครับ ก็ อ่าถอดปลั๊กออกนะครับ ปลั๊กตรงนี้นะครับ ปลั๊กสายไฟนะครับ ของเรามันตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ กดกดตรงนี้นะครับ เอาเสียบเข้าใหม่บางคนบางคนจะไม่รู้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดลงนะครับ ก็ดึงออกนะครับ เวลาจับจับตรงโคนมันนะครับอย่าไปจับตรงสายแบบนี้นะครับ สายมันจะขาดข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ออกดึงออกมาตรงๆนะครับอย่าให้มันงัดนะครับ เดี๋ยวมันจะหักนะครับ คอมันจะหักนะครับ ถ้าถ้ามันงัดนะครับ ดึงออกมาตรงๆนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาคลายตัวนี้ออกนะครับ น็อตสามตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ เวลาเราขันเข้านะครับ ก็เอาแค่ตึงๆมือนะครับน็อตเบอร์สิบมันขาดง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับ ชุดกรอนนะครับที่ผมให้ไปนะครับหนึ่งชุดก็จะมี กรอนบนนะครับ แล้วก็กรอนล่างนะครับกรอนรับตัวล่างนะครับ แล้วก็สายสลิงนะครับ ก็แค่นี้นะครับบางทีก็อาจจะมีแถมแหวนไปนะครับเผื่อได้ใช้นะครับ ตอนนี้บางคันส่วนมากก็ไม่ได้ใช้นะครับ นอกจากว่ารถที่ชนมานะครับ อ่าลองจะประกอบดูนะครับ เอาสายเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันห่างนะครับ ถ้าเกิดมันห่างก็สามารถบีบเข้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับมันชอบหลุดนะครับ มันหลวมแบบนี้นะครับ ระวังดีๆนะครับ เวลาใส่นะครับ ถ้าหลวมแบบนี้มันจะ มันจะหลุดอยู่ข้างในนะครับ เวลาเราเปิดมันจะหลุดออกมานะครับ แล้วก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เราก็บีบนะครับ บีบตรงนี้เข้านะครับ ตรงนี้นะครับ บีบให้มันแน่นนะครับ ก็อย่าเอาแน่นมากจนคอ สายสลิงขาดนะครับ เออประมาณนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ประกอบเข้านะครับ รัดสายไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ประกอบง่ายนะครับ อ่าพันสายไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็สอดเข้าตรงรูข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มันมาทะลุข้างบนนะครับ ในช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ จากนั้นก็ขันน็อตเบอร์สิบเข้าไป สามตัวนะครับ ขันแค่พอตึงตึงมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ขันแค่พอตึงตึงมือก็พอ เพราะว่าน็อตเบอร์สิบมันจะขาดง่ายนะครับ เอาแค่ตึงๆมือ ก็เสียบ ปลั๊กเข้าไปนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ หรือว่าเราจะใส่สายตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ค่อยมาเสียบปลั๊กนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะครับ ใส่ใส่ใหม่ๆนะครับ อ่ะคลายออกก่อนนะครับ เราอย่าพึ่งแบบว่า ไม่ใช่ว่าวางแล้วก็ใส่เลยครับ แบบชิดแบบนี้นะครับ ปิดเปิดไม่ออกนะครับ ถอยออกมาให้สุดเลยนะครับ เราถ้าเราไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ล็อกล็อกเบาๆนะครับ ไม่ต้องตึงมากเพราะว่ามันยังมันยังต้องตั้งอีกนะครับ อ่า ตึงๆแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ปิดดูนะครับ เราปิดดูว่าถ้าเกิดมันชิดก็เอาเลยนะครับ ถ้าเกิดมันยังห่างอยู่นะครับ เห็นมันยังห่างอยู่นะครับ ยังห่างอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งตัวล่างเข้าไปอีกนะครับ ตั้งเข้าไปประมาณแปดมิลนะครับ อีกนะครับ อีกเออประมาณนี้นะครับ ลองลองลองดูนะครับ ตั้งเบาๆ ถ้าเกิดมันได้แล้วค่อยมามาย้ำน็อตใหม่นะครับ อันนี้เราแค่เอาแตะแตะเบาๆพอนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชิดเลยนะครับ อ่ะลองเปิด ถ้าเปิดยาก เออนี่ที่เปิดง่ายนะครับ นี่เปิดง่ายนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเราตั้งเรื่อยๆ แล้วมันมันมันจะชิดไปเรื่อย สมมุติว่ามันมันเราเราตั้งผิด แล้วประตูมันจะเปิดยากนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งตัวล่างนี้ชิดไปอ่ะลองตั้งเข้าไปอีกนะครับ ประมาณเท่าเมื่อกี้นะครับ ให้มันเปิดยากนะครับ แต่ตั้งชิดดีนะครับ มัน คอมจะได้ใช้ทนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่คลอนนะครับ อีกนะครับ อีกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เพราะกรกรกรบนเนี่ยมันมันมันปิดง่าย มันล็อกง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งชิดไปมันจะเปิดยากนะครับ แล้วผมจะ บอกวิธีนะครับ ตัวนี้ชิด <laughs> ชิด อ่าเลยตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ มันเลยเข้าไปนะครับ แล้ววิธีเปิดนะครับ มันจะเปิด มันจะเปิดไม่ออกนะครับ มันจะเปิดไม่ออก แล้วทีนี้วิธีเปิดนะครับ เราก็เอามือดันฝาท้ายแช่ไว้ ดันเข้าหาตัวรถนะครับ แช่ไว้ค่อยไปเปิดมือเปิดนะครับ เอ่อกดดันแช่ไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้แล้วค่อยไปเปิดมือเปิดนะครับ นะครับ ถ้าเกิดเรารถเราใช้คนเดียวนะครับ มือเดียวนะครับ เราก็ตั้งให้ชิดแบบนี้ดีกว่านะครับ มันจะเสียงมันจะเงียบนะครับ เสียงมันจะไม่คลอนนะครับเอาลองไปทำกันดูนะครับ ทุกคนนะครับ